สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Flash Talk คุยเรื่องร้อนก่อนเรื่องเงียบค่ะ ทุกคนข่าวด่วนในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็หนีไม่พ้นนะการจับตาไปที่ 2 พรรคหลักอย่างเพื่อไทยและก้าวไกลค่ะ อย่างเพื่อไทยเองถูกตั้งคำถามหลังจากที่นายกเศรษฐาทวีสินนะคะเซ็นตั้งให้คนหน้าเดิมที่อยู่ในรัฐบาลชุดที่แล้ว มาเป็นทั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วย อย่างเช่นศาสตราจารย์นฤมลซึ่งเป็นอดีตสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐหรือจะเป็นคุณสุภชัยโพสุซึ่งเป็นอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ รวมถึงคุณสรัญวุฒิสรัญเกต และคุณรังสิมันขออภัยคุณรังสิมารอดรัศมีด้วยนะคะ ตั้งขึ้นมาเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ก็ท่ามกลางคำถามว่าเอ๊ะเพื่อไทยการละครอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยทำไมตั้งคนที่อยู่ในรัฐบาลที่แล้วมาทำงานอีกรอบนึงตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร กับอีกคำถามใหญ่ที่คู่ขนานกันมาเลยนะคะ ก็คือการยื่นปมขับหมออ๋องออกจากพรรคก้าวไกล เพื่อไทยเองจะเป็นคนทำเองหรือไม่ และจะนำไปสู่จุดที่สามารถยุบพรรคก้าวไกลได้ไหม อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่เกิดขึ้นในสังคมมากๆนะคะ ว่าถ้าหากเราต้องการการเมืองที่สร้างสรรค์ การเดินทางของก้าวไกลหรือแม้แต่เพื่อไทยตอนนี้มาถูกทางแล้วหรือยัง วันนี้พูดคุยและวิเคราะห์ประเด็นนี้กันนะคะ กับรองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียว คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะ ประเด็นหนึ่งนะที่บอกว่าร้อนแรงมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็คือจับตากันไปที่เพื่อไทยนี่แหละ ว่าจะตัดสินใจยื่นปมหมออ๋องไหม จะนำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกลไหม
อืม
อาจารย์เริ่มมองประเด็นนี้ก่อนเลยว่า คือหลายฝ่ายก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ผิดข้อบังคับนะ จริงๆก็เป็นเกมเก๋าเกมทางการเมืองแต่ในมุมมองของอาจารย์แล้ว
ครับ
อาจารย์ว่าก้าวไกลทำถูกไหม แล้วเพื่อไทยควรจะวางตัวเองยังไงคะ
คือในสถานการณ์ตอนนี้นะครับถ้าเรามองนะครับเฉพาะมิตินะครับในการขับนะครับหมออ๋องออกของก้าวไกลเนี่ยอาจจะทำให้สังคมนะครับมีความคลางแคลงใจได้ว่ามีอะไรเป็นวาระซ่อนเร้นในการขับหมออ๋องออกนะครับแต่ถ้าเราดูนะครับภาพรวมของการเมืองทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นความจำเป็นนะครับของพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลมีทางเลือกไม่มากนักนะครับในการที่จะทำงานฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกหรือฝ่ายค้านสมบูรณ์แบบเพราะเขารู้ดีว่าสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากนี้คือฝ่ายนะครับการที่รัฐบาลและพรรคร่วมทั้งหมดนะครับเขาจะร่วมมือกันกำจัดก้าวไกล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไปด้วยใช้วิธีการที่เรียกว่านิติสงคราม เพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อก้าวไกลไม่มีทางเลือกเขาก็จะจำเป็นจะต้องนะครับมีใช้ทางเลือกที่เขามีอย่างจำกัดเนี่ยเพื่อที่จะรักษาสถานะทางการเมืองตำแหน่งแห่งที่ทางการเมืองไว้ให้ได้
อืม อืม
มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสของเขานะครับเพียงแค่โอกาสเดียว
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นในกรณีการที่จะขับหมออ๋องออกเนี่ยซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจนะเพราะว่า
ค่ะ อืม
หลายคนก็บอกว่าถ้าดูจากนะครับ ข้อบังคับข้อ 64 วงเล็บ 5 นะครับของพรรคก้าวไกลเองบอกว่าการสิ้นสุดของสมาชิกพรรคเนี่ยจะต้องกระทำนะครับผิดวินัยจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง
ค่ะ อืมอืม
ประเด็นก็คือ หมออ๋องทำอะไรผิดร้ายแรงหรือเปล่า
ค่ะ
2หรือมีเหตุอื่นร้ายแรง ซึ่งอันเนี้ยนะครับอะไรคือเหตุร้ายแรงอื่นซึ่งประเด็นเนี้ยที่ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญในการที่จะอธิบาย
อืม
ว่านะครับทำไมจึงขับหมออ๋องออก
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นผมนะผมคิดว่ามันอธิบายได้โดยหลักการอย่างที่บอกว่าโดยถ้ามองการเมืองทั้งระบบของการเมืองเนี่ยเป็นการเมืองที่ต้องการกำจัดก้าวไกล
อืม อืม
2เหตุร้ายแรงอื่นก็คือที่ต้องขับหมออ๋องออกก็คือพรรคอาจจะอ้างได้ว่าจำเป็นจะต้องรักษาระบอบรัฐสภาเนื่องจากนะฮะไอ้รัฐธรรมนูญมาตรา 106 เนี่ยบอกเอาไว้ว่าคนที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้ต้อง ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีและ
อืม
ประธานสภารวมถึงรองประธานสภาซึ่งอันเนี้ยนะฮะกฎหมายรัฐธรรมนูญมันไปเขียนขัดกับหลักการปกครองแบบรัฐสภา
อืม
ซึ่งเนี่ยเป็นเหตุร้ายแรงที่ก้าวไกลจะต้องรักษาระบอบรัฐสภาเอาไว้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าก้าวไกลก็ไม่ได้อธิบายในมุมนี้
อ่า
ดันไปพูดในมิติเฉพาะว่าต้องการเป็นฝ่ายค้านสมบูรณ์ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปั๊บเท่ากับว่าไม่ตอบโจทย์ ว่าตัวเองนะคะอาจจะอธิบายข้อบังคับตัวเองอย่างไรซึ่งก็ทำให้นะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับตัวเองก็ตกที่นั่งลำบากเช่นเดียวกัน
อืมอืม
มีการร้องกันเยอะแยะมากมายจากนะครับทั้งพรรคร่วมรัฐบาลนะครับหรือกรณีของคุณศรีสุวรรณที่ไปยื่นแล้วนะครับ
ค่ะอาจารย์คะประเด็นหนึ่งที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นชื่อตอนวันนี้ด้วยคือวัดใจมหาชนด้วยเหมือนกันไหมสำหรับทั้ง
ครับ
เพื่อไทยและก้าวไกลเองด้วยเหมือนกันก้าวไกลเองก็วัดใจเหมือนกันว่าประชาชนจะรับได้ไหมก็อยู่ที่ว่าก้าวไกลจะตอบคำถามอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยตอบคำถามยังไงยังอยู่ในเกมการเมืองสร้างสรรค์อยู่ไหมนะคะหรือว่านี่เป็นสิ่งที่ก้าวไกลจำเป็นต้องทำจริงๆเพื่อให้รัฐสภามันเดินหน้าไปได้แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้มีประชาชนบางส่วนที่ออกมาคัดค้านการยื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ปมหมออ๋องเนี่ยนะคะไปที่ศาลรัฐธรรมนูญคัดค้านเพื่อไทยด้วยค่ะอาจารย์หนึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือ Facebook ของบก.ลายจุดด้วย
ครับ
เป็นคนเสื้อแดงที่ต้องบอกว่าเป็นคนเสื้อแดงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากเสื้อแดงและด้อมส้มด้วยเหมือนกันคือเขาตั้งคำถามหลักๆเลยคุณผู้ชมอาจจะลองไป
ครับ ครับ
search อ่านดูได้มันค่อนข้างยาวเนี่ยนะคะคือประมาณว่าอย่าไปให้ถึงจุดที่เพื่อไทยเป็นคนนะฟันธงให้ก้าวไกลต้องไปถึงจุดที่ยุบพรรคอาจารย์มองว่าการส่งสัญญาณแบบนี้ของประชาชนหรือแม้แต่ของบก.ลายจุดเองเนี่ยมันกำลังบอกอะไรอะคะอาจารย์
อืม ครับ คืออันนี้น่าสนใจนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าในสถานการณ์ที่ถ้าที่คนติดตามการเมืองจะรู้ว่าสถานการณ์หลังจากนี้ไปเนี่ยมันมีความพยายามของกลุ่มชนชั้นนำ
อืม
หลายๆกลุ่มที่จำเป็นจะต้องอาศัยกระบวนการ นะครับสถาบันทางการเมืองหรือว่าองค์กรอิสระต่างๆกำจัดก้าวไกลไปให้พ้นจากสนามอำนาจ
ค่ะ
นะครับซึ่งกรณีการยื่นแบบนี้
อืม
นะครับการยื่นแบบนี้แล้วก็การยื่นโดยใช้บรรทัดฐานที่เรียกว่าพวกจริยธรรมทางการเมืองนี่มันกว้างมากนะฮะ
ค่ะ
มันกว้างมากเสร็จปั๊บถ้าเกิดว่านะครับองค์กรเหล่านั้นรับด้วยแล้วก็มีผลการตัดสินใจด้วยซึ่งเรื่องนี้ผมเข้าใจนะบก.ลายจุดคงกังวลใจว่ามันไม่ใช่แค่ยุบพรรคแต่มันจะสร้างความขัดแย้งทั้งรุนแรงของประเทศ
อืม อืม
นะครับเพราะว่าคนที่เป็นด้อมส้มคนที่สนับสนุนก้าวไกลเขาคงจะมีเหตุผลเหมือนกันว่ามันไม่มีทางเลือกอย่างที่ผมบอกถ้าก้าวไกลสามารถอธิบายให้เห็นว่าเขาจำเป็นต้องทำเพื่อรักษา
ค่ะ
หลักการของระบบรัฐสภา
อืมอืม
ไม่ให้นะครับรัฐบาลหรือว่าพรรคนะครับที่มีเสียงข้างมากเข้าไปครอบงำฝ่ายนิติบัญญัติผ่านนะครับประธานสภารองประธานสภาทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
นี่คือหลักการใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อธิบายปั๊บนะครับหรือไม่ทำความเข้าใจเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามก็จะใช้เรื่องนี้ไปเป็นเหตุในการที่จะร้องพอร้องเสร็จปั๊บถ้ามันเข้าอยู่ในเงื่อนไขที่เรียกว่านิติสงคราม
อ่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไปยุบพอไปยุบเสร็จปั๊บนะเรื่องนี้จะกลายเป็นบานปลายเลยฮะ
อืม ค่ะ
ทำให้มวลชนแตกกันสังคมแตกกันเป็นครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งผมคิดว่านะครับสิ่งที่บก.ลายจุดวอร์นิ่งกับสังคมมันเนี้ยผมก็อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่พรรคการเมืองหรือว่าคนที่เป็นนักร้อง
โอ้ ค่ะ
ก็ตระหนักสักนิดนึงนะครับว่าถึงแม้ทำได้ตามสิทธิ์แต่ถ้าทำแบบนั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้มันยังมีการอภิปรายกันในทางหลักการได้อีกเยอะ
ค่ะ อืม
และที่สำคัญถ้ามันมีการตัดสินพิพากษาไปแล้วนะฮะหรือว่ามีการวินิจฉัยไปแล้วนะฮะแล้วถ้าคนรู้สึกว่ามันไม่โอเคความเสียหายจะเกิดขึ้นนะครับต้นทุนทั้งหมดของกระบวนการขององค์กรอิสระเหล่านั้นก็จะสูญหายไปอีกนะครับซึ่งมันก็ไม่เป็นผลดีกับภาพรวมนะครับ
อืม ค่ะค่ะ คือเหมือนมันอาจจะมีหลายตัวละครที่พยายามจะยื่นเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะปมเรื่องของการขับหมออ๋องเนี่ยแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าบก.ลายจุดตั้งข้อสังเกตเรื่องนึงคือเตือนส่งไปเตือนที่
ใช่ครับ
เน้นไปที่เพื่อไทยเลยนะคะอาจารย์เพื่อไทยแสดงว่าก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันถ้าเพื่อไทยตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำอะไรส่งผลแน่นอนต่อความขัดแย้งครั้งใหญ่ในความหมายของอาจารย์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับคือแล้วก็ส่วนที่หนึ่งก็ส่วนประการต่อมาคือเพื่อไทยเองก็เคยวิพากษ์วิจารณ์กับกระบวนการเหล่านี้มาแล้ว
อืม
กับกลไกเหล่านี้มาแล้วซึ่งตัวเองในอดีตก็ไม่เคยเห็นด้วยกับกระบวนการเหล่านี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเพื่อไทยดันไปรับลูกนะครับกับประเด็นเหล่านี้นะครับซึ่งเราก็เห็นนะครับคนนักร้องเพื่อไทยเองก็พยายามที่จะบอกว่าให้มีการนะครับร้องเรียนกันแบบนี้ซึ่งในท้ายสุดภาพลักษณ์ของเพื่อไทยก็เสียด้วยว่าทำไมเวลาเปลี่ยนจุดยืนทางการเมืองท่าทีทางการเมืองเพื่อไทยก็เปลี่ยนไปด้วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งมันก็ไปกระทบกับต้นทุนของเพื่อไทยที่มันตกต่ำอยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม อื ล่าสุดก็มีการแต่งตั้งคนหน้าเดิมจากรัฐบาลที่ผ่านมาอย่างที่เกริ่นไปค่ะอาจารย์จากพลังประชารัฐอย่างศาสตราจารย์นฤมลเป็นต้นเนี่ยนะคะนั่งเป็นที่ปรึกษานายกเลยประเด็นนี้ก็ทำให้เพื่อไทยถูกตั้งคำถามเยอะแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอาอะไรแค่เพื่อไทยการละครอีกแล้วหรือไม่เนี่ยนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าจะมีกรณีของการให้คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็น
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นหัวหน้าไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวและแต่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอันนี้อาจารย์มองว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เพื่อไทยได้ไหมจะสามารถ rebrand ได้จริงๆไหมคะ
คือเรื่องการ rebrand ผมไม่ค่อยเชื่อว่าจะ rebrand ได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับเพราะว่าต้นทุนของเพื่อไทยก็เทหมดหน้าตักแล้วก็ความเชื่อมั่นความศรัทธาตอนนี้อยู่ในฐานะที่ติดลบมากแล้วบวกกับการทำงานของเพื่อไทยณเวลานี้มันผมคิดว่าเขายังหาจุด
อืม อืม
landing ไม่ได้
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะสภาพความเชื่อมั่นทางการเมืองลำพังเพียงแค่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับคนเดียวไม่พอ
อืม อืม
แต่มันมีความจำเป็นที่ต้องหาหัวหน้าพรรคนะครับที่สามารถเป็น เขาเรียกเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณพรรคได้ก็คือคุณทักษิณ
อืม
มันทำให้บรรดาสสในพรรคนะครับผมคิดว่าเขาก็จะรู้สึกว่ามันมีตัวจริงนะครับที่ของเจ้าของพรรคมานั่งอยู่แล้ว
อืม
เชื่อว่าเอกภาพในพรรค นะครับก็จะเกิดขึ้นได้ระดับหนึ่ง
อืม
ประการต่อมานะครับที่ผมนะครับโดยส่วนตัวผมเห็นด้วยนะว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมีความเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคเพราะว่าถ้าเราดูก่อนหน้านี้คะแนนนิยมเธอตอนที่เป็นแคนดิเดตนายกนะเธอมาเป็นอันดับหนึ่งเหนือคุณเศรษฐาแต่คุณเขาไม่ได้เป็นนายกแต่ตอนนี้เขามีความชอบธรรมแล้วผมคิดว่าถ้าสมาชิกพรรคสสในพรรคแล้วก็ให้ความสำคัญต่อคะแนนนิยมในตัวเธอเนี่ยก็เหมาะสมที่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
หัวหน้าพรรคณตอนนี้นะครับแต่การที่จะ
อืม
rebrand หรือว่าการฟื้นเนี่ยคงจะไม่ง่าย
ค่ะ
ประการต่อมานะที่ผมคิดว่าอาจจะ เป็นในมุมที่น่ากังวลใจสักนิดหนึ่งก็คือถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นก็นะสามารถโอเคละเป็นหัวหน้าพรรคทำงานได้เป็นคนรุ่นใหม่ นะครับแต่ ส่วนหนึ่งอำนาจมันก็จะรวมสู่ที่เธออย่างชัดเจนมากซึ่งบางครั้งผมคิดว่าอาจจะกระทบต่อ
อืม
สถานะของนายกรัฐมนตรี
อืมมันมีคำ
นะครับที่เป็นนาย ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
ก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยในทางโอเคแล้วถ้าเป็นนายกแต่ในทางการเมืองนะครับถ้าความ คะแนนนิยมทั้งหมดหรือว่าพลังศรัทธาทั้งหมดอยู่ที่หัวหน้าพรรคซึ่งเป็นสายตรงของคุณทักษิณเนี่ยซึ่งกันเนี้ยนะครับอาจจะทำให้นะครับเอกภาพหรือว่าเวลาเกิดวิกฤตปัญหาในทางการเมืองนะครับที่จำเป็นจะต้องหาคนมาคอยปกป้องหรือว่าเป็นองค์พิทักษ์ของคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับอาจจะน้อยลงนะครับนอกจากคุณเศรษฐาก็ต้องอยู่
อืม อืม
under คุณอุ๊งอิ๊งไปตลอดนะครับเพื่อที่จะนะครับดึงสสเหล่านั้นนะครับมาคอย
อืม อืม
โปรเทคหรือว่ามาคอยปกป้องตัวเองในเวลามีวิกฤตการเมืองนะครับ
ค่ะก็ค่อนข้างวิกฤตมากขึ้นเหมือนกันนะสำหรับเพื่อไทยที่เจอหลายๆปัญหาที่ผ่านมาในสนามการเมืองนะคะคือก่อนหน้านี้เราจะเห็นการตั้งคำถามไปถึงหมออ๋องในการทำหน้าที่รองประธานสภาคนที่1เยอะมากๆนะคะอาจารย์ใส่เสื้อคอจีนอย่างเงี้ยค่ะก็ยังถูกตั้งคำถามเลยแต่ว่าล่าสุดมันมีประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นมาคือประเด็นนกกรงหัวจุกเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้อาจารย์กับคุณผู้ชมฟังนิดนึงก่อนนะเกริ่นให้ฟังนิดนึงว่ามันมีปัญหาคือมีสสสงขลาก็คือพูดในสภาเรื่องของการเสนอให้ถอด
ครับ อืม
นกกรงหัวจุกเนี่ยออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะแต่ประเด็นก็คือมันมีเวทีหนึ่งนะคะที่มีการรวมตัวกันของหลายๆภาคส่วนนะทั้งกลุ่มคนเลี้ยงด้วยสสสงขลาด้วยนะคะแล้วก็มีกลุ่มมูลนิธิสืบนาคเสถียรมีนักวิจัยที่คัดค้านระบบกังวลนะคะว่าถ้าไปปลดล็อกเนี่ยมันอาจจะทำให้นำไปสู่การไล่ล่าได้มันก็เป็นความน่ากังวลของนักวิจัยที่ตั้งคำถามขึ้นมาแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์ก็คือ รองประธานสภาคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานซึ่งเป็นรองประธานสภาคนที่2เนี่ยนะคะเหมือนเดือดค่ะเดือดแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมากลางวงเลยบอกว่า เหมือนพูดตินักวิชาการนะคะว่าบ้านเกิดคุณอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์คุณรู้ไหมคนใต้เขาอยากให้ถอดออกมาตั้งนานแล้วนะคุณรู้บริบทเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรก็กลายเป็นคลิปสั้นๆนะอาจารย์ที่ถูกแชร์ไปเยอะมากในโลกออนไลน์แล้วก็ตั้งคำถามว่าการทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้วาจาแบบนี้ของรองประธานสภาเหมาะสมไหมถ้าเทียบกับก้าวไกลไม่ต้องเทียบก็ได้อาจารย์ประเมินยังไงฟังแค่นี้ประเมินยังไงกับรองประธานสภาของเพื่อไทย
ครับ ครับ คือถ้าดูนะครับและภาพลักษณ์ที่แสดงออกมานี่ผมคิดว่านะครับเป็นสิ่งที่คนที่อยู่ในตำแหน่งสาธารณะนะครับแล้วก็เป็นรองประธานสภาคนที่สองนะครับผมคิดว่าจะต้องมีความสุขุมรอบคอบมากกว่านี้
ค่ะ
นะครับท่านจะต้องนะครับด้านหนึ่งก็เป็นผู้แทนนะครับเป็นสสด้วยก็ต้องรับฟังความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ อืม
รับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับของความเห็นต่างเรื่องนกกรงหัวจุกทั้งที่คนสนับสนุนคนเห็นต่างนะครับและตัวท่านต้องพยายามวางสถานะเป็นกลางรับฟังข้อมูลให้มากที่สุด
อืม
ไม่ใช่ลุกขึ้นถามเป็นใครมาจากไหนเป็นคนภาคใต้หรือเปล่าซึ่งภาพนี้นะครับบางครั้งมันจะสะท้อนกลับไปว่าเอ๊ะคุณไปเรียกร้องนะครับให้หมออ๋องแต่งกายอย่างนั้นมีบุคลิกอย่างนี้
อืม
นะครับแต่ภาพลักษณ์การสื่อสารของคุณเองนะครับในฐานะเป็นรองประธานสภาคนที่สองยังไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้เลยซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ามันจะกลายเป็นนะครับ
อืม
การเปรียบเทียบนะครับของภาพลักษณ์ของประธานสภาคนที่หนึ่งกับคนที่สอง
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนกลับไปอีกว่าสส รองประธานสภาคนนี้มาจากพรรคไหน มันก็กลับไปที่เพื่อไทยอีกใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังในฐานะที่เป็นนะครับบุคคลสาธารณะอยู่ในตำแหน่งแห่งที่นะครับที่ทรงเกียรติจะต้องเป็นผู้ฟังแล้วก็ฟังอย่างสุขุมอย่างมีสติแล้วก็จะต้องเป็นคนกลางในการที่จะหาทางออกนะครับไม่ใช่ไปลุกขึ้นถามเขานะครับโดยอาศัยความยิ่งใหญ่จากการเป็นรองประธานสภานี้ไม่ถูกต้องครับ
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะถ้างั้นในมุมมองของอาจารย์รัฐสภาก้าวหน้า รองประธานสภาที่มีความสง่างามเนี่ยจะต้องเป็นยังไงนิยามอาจารย์นิยามให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะควรจะเป็นยังไง
คือจริงๆเรื่องนี้มันทำยากนะก็คือถามว่าถ้าสภาก้าวหน้าเนี่ยคือจริงๆแล้วของเราเนี่ยปัญหาก็คือเราใช้หลักนิติศาสตร์
อืม
มาทำลายหลักรัฐศาสตร์กันหมดแล้วล่ะตอนนี้คือเราไม่สามารถที่จะออกแบบดีไซน์รัฐสภา โดยเฉพาะนะครับตำแหน่งแห่งที่ของประธานสภารองประธานสภาเนี่ยได้เลยเอาอย่างเช่นนะครับถ้าเราดูนะประธานสภารองประธานสภาเนี่ยตอนเลือกเราบอกว่าให้เอกสิทธิ์สส500คนถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ อืมอืม
แต่เวลาพอมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านกลับไปบอกว่าจะต้องไม่เป็นนะครับในพรรคจะต้องไม่มีประธานสภารองประธานสภารัฐมนตรีคือ
อืม
การเขียนกฎหมายโน้มเอียงเข้าข้างใครฮะรัฐบาล
อืม
ถึงแม้บอกว่าประธานสภาและนะครับรองประธานสภาเป็นกลาง มันเขียนแต่หนังสือเป็นกลางจริงแต่ท่าทีการทำงานก็ต้องเข้าข้างรัฐบาลซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ อืม
ระบบมันเสีย
อ
ระบบมันืเสียคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนให้ระบบรัฐสภามันเสียถ้าจะออกจะแก้ก็ต้องไปเขียนรัฐธรรมนูญให้เกิดนะครับเป็นธรรมชาติมากขึ้นอย่างเช่นผู้นำฝ่ายค้าน
ม
นะครับผู้นำฝ่ายค้านสำหรับผมนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพรรคที่มีสสข้างมากกับฝ่ายค้าน
ค่ะ อืม
ใครก็ได้ในฝ่ายค้านที่สสฝ่ายค้านเขาอะไรฮะ ไว้วางใจถูกต้องฮะเนี่ยฮะคือถ้าจะแก้ก็ต้องไปแก้ที่หลักการทำให้หลักนิติศาสตร์นั้นนะครับไม่ทำลายหลักรัฐศาสตร์ของระบบรัฐสภาแต่เราไปเขียนหลักกฎหมายทำลายหลักการของระบบรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว
ยอมรับ อ่า ใจค่ะ อืม อืม อืม
เนี่ยคือเหตุผลที่ก้าวไกลก็ต้องสู้เพื่อรักษาระบอบแต่เขาไม่อธิบายในมุมนี้ผมก็น่าเสียดายนะครับประการต่อมาครับถ้าจะหาผู้นำผมคิดว่านะฮะจริงๆแล้วนะคนที่ได้รับเกียรติอันนี้จะต้องมีสามัญสำนึกในการแสดงออกอยู่ตลอดเวลาบางครั้งนะผมคิดว่าบรรทัดฐานจริยธรรมทางการเมืองผู้นำทางการเมืองในตำแหน่งเหล่านี้จะต้องมีความตระหนักไม่ใช่มีตำแหน่งแล้วก็ไปมีพฤติกรรมที่สังคมไม่พอใจแล้วทุกวันนี้มันก็จะมีการสื่อสารหลายๆช่องทางที่มาทำลายความน่าเชื่อถือของตัวท่านเองครับ
อืม โอ้ ค่ะเมื่ออืม ค่ะ อืม ค่ะ คืออาจารย์กำลังพยายามบอกว่าอาจจะต้องระมัดระวังท่าทีในการแสดงออกอยู่เสมอด้วยนะคะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้เราถามถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะว่าที่อย่างคุณอุ๊งอิ๊งเราถามถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกลหน่อยว่าที่อย่างคุณต๋อมชัยธวัฒน์ยุคคุณต๋อมเนี่ยอาจารย์มองว่ามีความหวังแค่ไหนสำหรับก้าวไกลหรือก้าวไกลควรจะวางตัวยังไงสถานะของก้าวไกลควรจะเป็นยังไงนับจากนี้ถึงจะถือว่าเป็นการเล่นเกมแบบการเมืองสร้างสรรค์จริงๆได้ค่ะอาจารย์
อืม อืม คือผมคิดว่าถ้าเป็นคุณชัยธวัฒน์เนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาทำงานได้อยู่แล้วเนื่องจากถ้าเราดูภูมิหลังของเขาก็มีบทบาทมาตั้งแต่สมัยเป็นอนาคตใหม่
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็มาเป็นนะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกลคือประสบการณ์ทางการเมืองเขาก็มีระดับหนึ่ง
อืม
การวางยุทธศาสตร์ต่อไปของก้าวไกลในเมื่อตัวเองถูกนะครับผลักมาเป็นฝ่ายค้านผมอยากจะให้เขาทำงานนะครับในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกนะครับก็ต้องทำให้เต็มที่คือแปลความว่าตรวจสอบทั้งในระบบและนอกระบบซึ่งตอนนี้ภาพจำเริ่มติดแล้วก็คือสิ่งหนึ่งถ้าเราเห็นวันนี้มีที่ไหนคอร์รัปชันเนี่ยทุกคนจะนึกถึงก้าวไกล
อืม ค่ะ อืม
แสดงว่าสังคมเนี่ยคือมีความคาดหวังให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านทั้งในและนอกระบบประการต่อมานะก้าวไกลจำเป็นจะต้องวาง นะครับวาง position ของสสแต่ละคนให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
อ่า
ติดตามกำกับเรื่องนั้นอย่างต่อเนื่องคือพูดได้ง่ายว่า
ค่ะ
ต้องเป็นนะครับตรวจติดตามตรวจสอบเหมือนกับรัฐมนตรีงอ
เหมือนล่าสุด
คณะทำงานติดตามใช่ครับแต่ติดตามเลยแล้วก็
เหมือนล่าสุดที่บอกค่ะ
คือคนกลุ่มนี้ต่อไปถ้าได้เป็นรัฐบาลก็จะมาเป็นรัฐมนตรีหรือคณะทำงานของรัฐบาลแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นก็พยายามฝึกติดตามดูแลนะครับเพื่อสร้าง
อืม
เรียนรู้แล้วก็นะครับติดตามตรวจสอบทั้งระบบนะครับเป็นคู่ขนานทั้งในและนอกแล้วก็ประการต่อมาที่ผมคิดว่าก้าวไกลต้องมองยาวๆก็คือการเตรียมความพร้อม ในการเลือกตั้งนะครับในท้องถิ่นเพราะว่าประมาณปีเศษจะมีการเลือกตั้งนายกอบจ
อืม
นายกเทศมนตรีและอบต. ก้าวไกลต้องยอมรับว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีคะแนนนิยมสูงกว่ารัฐบาลนะ
อืม
นานๆเราจะเจอนะนานๆเราจะเจอที่นะครับพรรครัฐบาลเนี่ยจะมีคะแนนนิยมนะครับต่ำกว่าฝ่ายค้านแล้วเป็นฝ่ายค้านที่มีแรงสนับสนุนหลากหลายนะประชาชนจากร่มส้มจากพลังสังคมจากองค์กรเอกชนจากภาคประชาสังคมจากภาควิชาการ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้
อืม
ถ้าก้าวไกลมองเห็นจุดแข็งนี้ต้องใช้ประโยชน์จากนะครับกลุ่มคนที่สนับสนุนให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะกำลังจะถามอาจารย์ต่อเลยเพราะมันมีกระแสหนึ่งที่บอกว่าก้าวไกลเตรียมปูทางการเมืองท้องถิ่นล้มบ้านใหญ่แล้วในยุคของคุณต๋อมชัยธวัฒน์นี่มันจะเป็นไปได้แค่ไหนคะอาจารย์สำหรับยุทธศาสตร์การล้มบ้านใหญ่ของก้าวไกล
ล้มบ้านใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะในเวทีท้องถิ่นและประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาผมคิดว่าหลายบ้านใหญ่เขาก็ระวังเพราะว่าเขาเจอประสบการณ์ความล้มเหลวมาแล้วเมื่อการเลือกตั้งผ่านมา
ค่ะค่ะ
ในสนามท้องถิ่นเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าใครจะไม่มีโอกาสนะผมคิดว่าถ้าก้าวไกลวางยุทธศาสตร์ดีๆคือแทนที่จะพุ่งเป้านะครับไปลงสมัครแข่งขันเฉพาะตัวผู้บริหารแต่เน้นหาคนรุ่นใหม่ลงสมัครสมาชิกสภาท้องถิ่นก่อนนะอย่างเช่นนะครับอบต.1
อืม อืม
อบต.เนี่ยมีสมาชิก10คนเนี่ยถ้าก้าวไกลสามารถแทรกไปได้8คนเนี่ย โอกาสสมัยผมว่าไม่เกิน2สมัย นะครับอบต.ก็เป็นของก้าวไกลหรือนายกในอบจ.เนี่ยแทนที่จะไปแข่งกับนายกอบจ.
อืม
หาคนรุ่นใหม่ลงสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
ถ้าสัก10คน20คนก้าวไกลเนี่ยหรือว่าก้าวหน้าอนาคตไม่เกิน 1สมัย2สมัย
อืม
ก้าวไกลก็จะสามารถนะครับยึดท้องถิ่นได้ทั้งหมดผ่านนะครับคณะก้าวหน้า
โอ้ค่ะ
ซึ่งมันหมายความว่าถ้ามันมีการเลือกตั้งระดับชาติ
ค่ะ
โอกาสที่จะนะครับจัดตั้งแลนด์สไลด์สูงมากถ้าคุมนะครับท้องถิ่นได้
อาจารย์แล้ว แล้วเลือกตั้งก่อนหน้านี้เราจะบอกว่าเตรียมตัวเลยเพื่อไทยอาจจะสูญพันธุ์เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนสุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากเตือนอะไรไหมสำหรับทั้งเพื่อไทยและก้าวไกล
ถ้าก้าวคือก้าวไกลเพื่อไทยก็ไม่ได้สูญพันธุ์ง่ายๆ
อื
ถ้าก้าวเพื่อไทยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นนะครับที่มีฐานคะแนนเสียงที่ดีเป็นนักเลือกตั้งประจำจังหวัด
ม อืม
แต่แน่นอนตอนนี้เขาอยู่ในภาวะที่มันตกต่ำนะครับจากการนิยมจากการตั้งรัฐบาลที่ข้ามขั้ว นะเพื่อไทยต้องทำในระยะเวลาที่มีโอกาสคือการกอบกู้
ค่ะ
ภาพลักษณ์กอบกู้ความเชื่อมั่นพลังศรัทธาแล้วก็ต้องเปลี่ยน กลุ่มคนรุ่นใหม่เข้าไปเพราะว่าการเมืองหลังจากนี้ไปเนี่ยเป็นการเมืองที่ผมคิดว่าจะเต็มไปด้วยนะครับ นักการเมืองหรือผู้เล่นหน้าใหม่คือกลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม อืม
ถ้าเพื่อไทยสามารถกอบกู้ภาพลักษณ์เสียงผ่านนโยบายแล้วก็เตรียมคนรุ่นใหม่เข้าไปเนี่ยโอกาสนะครับยังสู้กับนะครับก้าวไกลก็ได้ในขณะที่ก้าวไกลทุกอย่างผมว่ามันก็เป็นไปตามนะครับเงื่อนเป็นไปตามที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับความกังวลใจก็คือจะต้องระแวดระวังเพราะ
อืม
ก้าวไกลกำลังจะถูกรุมกินโต๊ะเนื่องจากกลุ่มชนชั้นนำจำนวนมากนะครับกังวลใจ เพราะมองว่าก้าวไกลคือภัยคุกคามต้องการจะกำจัดออกไปให้พ้นจาก เวทีอำนาจทางการเมือง
อืม
แล้วก็ประการต่อมาก้าวไกลต้องระวังนะฮะกลุ่มด้อมส้มถึงแม้ว่าจะมีด้อมส้มไม่ว่าจะเป็นคนรักคนชอบ
ค่ะ อา อืม
นะครับจำนวนมากนะครับเป็นกลุ่มออร์แกนิกแต่บางครั้งการแสดงออกของมวลชนที่เป็นคนศรัทธาก้าวไกลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคเสียหายได้
อืม
ซึ่งจะต้องให้การเรียนรู้นะครับกับประชาชนหรือว่าด้อมส้มของเขาอะพยายามที่จะนะครับ ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้าง นะครับแล้วก็พยายามให้ความรู้เรื่องการเมืองในเชิงที่มันเป็นเชิงลึกมากกว่าไม่พอใจที่คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วก็ไปแสดงออกในพฤติกรรมต่างๆซึ่งมันก็ไม่เป็นผลดีนะครับกับ
อืม อา โอ้
ภาพลักษณ์พรรคนะครับ
ค่ะโอ้โฮพอฟังอย่างนี้แล้วเขาได้ข้อมูลชัดเจนว่าทั้งเพื่อไทยก้าวไกลต่างต้องใช้เวลานะคะอาจารย์เพื่อไทยเองอาจจะมีเครดิตหน่อยรัฐบาลอาจจะใช้เวลาในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นได้อยู่
ครับ อ่าใช่ครับ ได้ครับ
ก้าวไกลเองก็อาจจะมีเวลาอีกสักระยะหนึ่งสำหรับการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างตัวของนักการเมืองกับตัวมวลชนด้วยนะคะชัดเจนค่ะวันนี้อาจารย์ชัดเจนทุกประเด็นเลยนะคะรวมถึงกรณีล่าสุดนี่แหละเดี๋ยวเราต้องคอยดูกันใช่ไหมคะอาจารย์ว่าตกลงแล้วเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไรสำหรับปมหมออ๋องจะเป็นคนทำเองไหม
อืม ครับ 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 ครับ
<laughs> หรือจะใช้กลไกอื่นๆนะเดี๋ยวอาจจะต้องติดตามประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเป็นประเด็นที่ชวนอาจารย์คุยกันด้วยค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์โอฬารมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยและมองปรากฏการณ์นี้กับเรานะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
<laughs> ยังไม่สมควรทำหรอกครับ ครับ ครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สนุกสนานนะคะ คุยกับรองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวคณะรัฐศาสตร์และคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาด้วยนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสอื่นๆ เราคงจะได้เชิญอาจารย์มาพูดคุยประเด็นทางการเมืองกันอีกรอบหนึ่งวันนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ มีหลากหลายประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจ เราพูดคุยกันเจาะลึกทั้งเพื่อไทยก้าวไกลเลยค่ะ เพื่ออยากจะรู้จริงๆว่าในสนามการเมืองที่เขาบอกว่าอยากจะมีการเมืองสร้างสรรค์การเมืองแบบใหม่เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงกันแน่ แล้วสสเองควรจะวางบทบาทอย่างไร ชัดเจนกันแล้วทั้งเพื่อไทยก้าวไกลด้วยนะคะ เพื่อนๆคุณผู้ชมที่สนใจประเด็นในลักษณะแบบนี้ ชวนมองปรากฏการณ์ไปพร้อมๆกันทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตอนสำคัญสำคัญมีช่องทางให้ดูกันทั้งใน YouTube แล้วก็เพจของ The Active ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับ Flash Talk คุยเรื่องร้อนก่อนเรื่องเงียบ EP หน้าจะเป็นอะไร คอยติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ